ความสุขของคนเรา มันบ่ได้คือกันเสมอไปดอกครับ ความสุขบางคนก็อาจสิได้ใช้ชีวิตแบบสบายสบาย แต่สำหรับคนบางคน ความสุขมันบ่ได้อยู่แบบนั้นครับ สำหรับผม ความสุขก็คือได้อยู่กับครอบได้ครัว ได้มาอยู่บ้าน ได้อยู่กับครอบครัว ส่ำนี้ครับ ก็คือความสุขของผม สมัยน้อยน้อยก็ย่างนำก้นพ่อก้นแม่ หาปูหาปลา คือจั่งลูกผมในตอนนี้ล่ะ พ่อไปไส แม่ไปไส ก็ไปนำพ่อนำแม่ สิลำบากปานใดก็สู้ พ่อแม่ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็บ่อยากให้ลูกลำบาก ทุกคนนั่นล่ะครับ พ่อแม่สิช่วยอุ้ม สิช่วยชูเรามาตั้งแต่น้อยน้อย บ่อยากให้ฮอดย่างพู้นล่ะ อุ้มใส่แอวบ้าง ขี่หลังบ้าง ย้านลูกลำบาก แต่สำหรับผมความสุขสมัยน้อยน้อยมันคือความสุขที่บรรยายบ่ได้ แม้ว่าตอนนั้นอายุยังบ่ทันได้หลาย ก็รู้ได้ว่าความสุขที่พ่อกับแม่มอบให้ มันเป็นความสุขที่บ่มีวันลืมครับ กินข้าวกับบ่ายปลาแดก ป่นกะปู อ่อมกะปู แม้แต่ขั่วหนูนา ยามฤดูเกี่ยวข้าว หาขุดหนูนามาคั่ว ดังไฟเตา ดังไฟไหม้นำทุ่งนำท่า บรรยากาศแบบนั้นก็มีตั้งแต่สมัยน้อยน้อย บรรยากาศแบบนั้นถ้าย้อนขึ้นไปได้ ก็ผมก็อยากย้อนขึ้นไปอยู่ แต่ก็คือนกล่ะครับ พอใหญ่มา ปีกกล้าขาแข็ง เฮาก็ต้องบินออกจากรัง มาใช้ชีวิตของเจ้าของ แต่ผมก็ยังบ่ลืม พ่อกับแม่คือเก่า มีโอกาส ก็ได้กลับไปสารคาม ไปยามพ่อยามแม่บ้าง ก็พอมีอยู่มีกิน ก็ได้ซื้อของแซ่บๆให้เพิ่นกิน ส่ำนั้นล่ะครับความสุข ถึงผมสิบ่ได้ร่ำได้รวย หาเช้ากินค่ำ แต่ผมก็มีความสุข ที่อยู่กับครอบครัว ที่ได้อยู่กับคนที่ผมรัก ก็โชคดีอยู่สำหรับผม ที่มาได้ ลูกได้เมีย และก็มีลูก
อย่าลงไปนู่นอย่าลงไปนู่นนะ
ก็สอนลูกครับ สอนลูกให้หาอยู่หากินตั้งแต่น้อย หาปูหาปลา คือจั่งผมสมัยน้อยๆที่ไปกับพ่อ หายิงนอกยิงหนู นำป่าอ้อย พ่อไปไสผมก็ไปนำตลอด นั่นล่ะครับ คือการถ่ายทอด จากพ่อสู่ลูก ให้ลูกรู้จักหากิน รู้จักเอาตัวรอด ตั้งแต่เป็นเด็กน้อย พอใหญ่มา ตกลูกตกเมีย เฮาก็สิได้เลี้ยงเจ้าของได้ บางคน กลับมาอยู่บ้าน ก็มีหน้าที่ภาระ แตกต่างกันไป แต่ทุกคน ล้วนเกิดมา อยู่แผ่นดินเดียวกัน เฮาก็ต้องฮักกันครับ ผมคนหนึ่งแหละที่เป็นคนอีสาน ที่เป็นลูกอีสานโดยกำเนิด ก็มาได้เมีย มาได้เมียเป็นคนพื้นเพ ของจังหวัดสุรินทร์ กับภาษาส่วนมาก เพิ่นก็จะเว้าเขมรเนาะพี่น้อง ผมก็ เว้าบ่ค่อยได้ แต่ก็ยัง ฟังได้ แต่ผมก็บ่ลืมภาษาถิ่น ก็คือภาษาอีสาน ที่ผม ถูกถ่ายทอดมา จากภูมิลำเนาบ้านเกิด แม่นสิไปอยู่ไส ผมก็เป็นลูกอีสานคือเก่า นี่แหละครับ วิถีบ้านเฮา บ้านเฮา มันก็ยังเป็นบ้านเฮาคือเก่า ถ้าพี่น้องผู้ใดที่ท้อ ก็ให้คิดเห็นพ่อกับแม่ ตั้งแต่ก่อน เพิ่นก็ยังลำบากกว่าเฮา สู้กว่าเฮาอีก สมัยทุกมื้อนี้ เทคโนโลยีมันดีขึ้น อิหยังก็ดีขึ้น คุยกับพ่อกับแม่ แม้นสิอยู่ไกลปานใด เฮาก็เหลียวเห็นหน้าพ่อหน้าแม่ นั่นล่ะครับ คือความสุข ยามที่เฮาท้อ เฮาสู้บ่ไหว ก็โทรหาพ่อ โทรหาแม่ หรือญาติพี่น้อง ที่เฮาคลานนำกันมา นั่นล่ะครับ คือกำลังใจ ตราบใดยังมีชีวิตอยู่
ไม่อีกแล้ว
เฮาก็ต้องสู้พี่น้อง ดิ้นรนครับ
จับให้มันได้
สักมื้อหนึ่ง เฮาสู้ไปแล้ว
เดี๋ยวเอาอีกบาทหนึ่งเนาะบาทสาม
สู้บ่ไหว เฮาก็จั่งค่อยถอย เฮาก็ลองสู้เบิ่งก่อน ขนาดถนนหนทาง มันก็ยังบ่มีสุดพี่น้อง มันก็ยังต่อไปเรื่อยๆ ก็คือชีวิตเฮานั่นล่ะ มีหม้องเดียวที่มันสุด ก็คือเฮาเฒ่า เฮาแก่ เฮาสู้บ่ไหว นั่นแหละลูกเฮา ก็สิเป็นคน ซอยเฮา คือจั่งเฮาซอยพ่อซอยแม่ นั่นล่ะครับ ฮักพ่อฮักแม่หลายๆ พอเฮาเฒ่าแก่มา ลูกเฮา มันก็สิฮักเฮา คือเฮาฮักพ่อฮักแม่นั่นล่ะ มาครับ มากินข้าวกับนึ่งปลานิลนำกัน หว่านปลานิลในสระ หาอยากหากิน ตามประสาวิถีบ้านเฮา มีน้อยกินตามน้อย มีหลายก็ค่อยค่อยประหยัด โดนโดนเทื่อ จั่งเข้าเมือง หาซื้ออยู่ซื้อกิน แนวแซ่บแซ่บ มาให้ลูก นั่นล่ะครับคือความสุข หาได้ก็กิน หาบ่ได้เฮาก็หาปูหาปลาอยู่นำทุ่งไร่ทุ่งนา นี่แหละครับชีวิตของวิถีบ้านเฮา บรรยากาศดีๆ ความสุขดีๆ เก็บใบบักกูดไปนึ่งปลานิล ป้อนลูก
เออให้กินข้าวด้วยกัน
ไปกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา
กินข้าวน้ำกันเด้อจ้ามากินข้าวน้ำกันกับปลานิ่นค่ะ
นั่นล่ะครับความสุข มามาพี่น้องมากินข้าวนำกัน นึ่งปลานิลแซ่บ
อ่าเรียกดิกินข้าวแล้วกันกินข้าวกับปลานิลจีด้าครับ
ๆ มาเด้อครับเด้อ
ปลานิลครับ